สวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้เอาพระสมเด็จระฆังนะครับเป็นพระยุค เก่านะครับเอาให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าพระที่สร้างอายุมากกว่า100 กว่าปี แล้ว ที่ทิ้งคราบเก่า ไว้ให้เราดู เทียบเคียง นะครับผมเพื่อจะต้องการเผยแพร่นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ดูเนื้อนะครับเดี๋ยวผม นะครับ ดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้เทียบเคียงดูครับ นะครับ ครับผมขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้เทียบเคียงนะครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ครับเก่านะครับขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ดูมีลักนะครับ มีลงลักมีลักยังอยู่ครบครับ นี่ครับพระที่มีอายุมากกว่า100 กว่าปีครับ สวยครับ โอ้หน้าอกมีทองเลยครับเนี่ย ตรงหน้าอกทองเม็ดยาวเลยครับเนี่ยเม็ดทองครับ ครับ เดี๋ยวลองเบาแสงดูครับ ชัดไหม แสงดิ นี่ครับ โอ้ทองสวยมากเลย ทองเม็ดหนึ่งนะครับครับตรงหน้าอกครับ องค์นี้มีทองกี่เม็ดครับ เนี่ยเม็ดทองนั่นเลยครับ ทองครับนี่ทองครับ นี่ทองครับนี่ทอง องค์นี้มีทองเยอะครับโอ้ทองเยอะนี่ทอง ทั้งเงาเงานะครับผมเบาแสงนะครับ ตอนนี้ผมจะเร่งแสงแล้วนะครับ ครับ ดูครับ ความสักความสวยของพระเก่าครับ ดู ไม่ต้องบรรยายแล้วครับให้ดูด้วยตาเลยครับ โอ้โหจิ้งจกยังทักเลยครับ ดูนี่ครับผงพุทธคุณผงแป้งครับ สวยไม่สวยจิ้งจกทักเลยครับ มีทองเยอะครับ มีผงทองเยอะ มีเม็ดทองเยอะ ครับดูคราบแคนไซต์ครับ ทับถมลักเนี่ยสีนวลๆนี่ครับ คือขาวๆนวลๆนี่คือ คราบแคนไซต์นะครับ ทับถมลักอีกทีนะครับ องค์นี้ลักกำลังร่อนออกนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ ดูครับ ครับลักกำลังร่อนออกครับ เป็นแผ่นๆเลยครับ แผ่นทองเยอะครับนี่ผมเม็ดทองครับ เนี่ย โรยด้วยผงทอง ครับนี่ทองนั่นเลยครับพวกนี้ มีรอยลานนะครับดูครับรอยลานรอยร้าวนะครับ ยาวนี่นะครับ โอ้มีพระหักแตกเลยครับเนี่ย โอ้ทองเยอะครับ องค์นี้ทองเยอะมาก ครับ องค์นี้มีทอง พิมพ์โบราณนะครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์โบราณพระที่สวยมากครับ สวยจริงๆครับพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับนี่ครับคราบเป็นไซส์ครับเห็นไหมครับ เนี่ยคือคราบเป็นไซส์ครับเนี่ย คราบเป็นไซส์นี่ครับนี่คือคราบเป็นไซส์นั่นเลยครับเนี่ย หนาครับแต่มีมากมีน้อยก็ต้องมีนะครับ ว่าตรงไหนที่เกิดเขามีส่วนผสม นะครับ ของหินแคนไซต์กับปูนเปลือกหอยนะครับก็จะขึ้นคราบแคนไซต์แบบนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับถูกใจให้กดติดตามผมเยอะๆนะครับสวัสดีครับ